ໂດຍ ໂດຍ ຫົວໜ້າ
今天呢，这么多的人来这个地方来过这个节，呃，就是想跟你们，因为平时你们都在每一个基地里面，大家见面的时间都很少。
มื้อนี้เนาะก็เลยว่าถือโอกาสอันน่ะเป็นมื้ออันน่ะบุญบ้านแล้วแน่คันสิว่าแล้วเนาะบัดนี้เฮาแต่ละสวนหั่นปกติแม่นบ่ได้ค่อยได้เจอกันเนาะเวลาบ่ได้เจอกันบ่ได้พบบ่ได้พบเจอกันหั้นนะก็เลยว่าถือโอกาสมื้อนี้สิมาร่วมกันกับไอ้น้องนี่แหละ
หิวข้าวเลย
你们为金果的发展做了很多的事情，而且做的都很好。
อ่าแต่ละคนเฮานี่เพื่อให้บริษัทจีนโกลาวเฮานี่ให้มา
嗯，同时呢，那个按照我们以前公司的规定，就是从今年开始，我们已经卖了好几千万了，啊，是不是？
对，
嗯，
เนาะ
多少啊？
七千万
啊，已经卖了，这里已经卖了七千万了。
โอ้ กราบสวัสดีเนาะเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพบพอกับบ่าวน้อมอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวน้อมสิออกไปงาน ไปบริษัทเนาะมื้อนี้ หัวหน้าเพิ่นบอกไปบริษัทเนาะจักสิไปหยังพี่น้องยังบ่ฮู้ว่าน้องยังบ่ฮู้เนาะว่าไปหยัง ไปบริษัทเนาะพี่น้องไปกับบ่าวมีแต่ก็หัวหน้าไปก่อนแล้วเนาะนี่ก็สิบโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปบริษัททางนอกพี่น้องบริษัทใหญ่สวนทุเรียนแหละ จักเพิ่นบอกไปหยังเนาะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวเราไป นี่พี่น้องเตรียมรถ ออกไปเนาะทางอะไรอย่างๆโอ้กล่องสั่นพี่น้องโอ้เจ็บคอแล้ว <coughs> แต่งตัวรอแน่นิดนึงเนาะมื้อนี้ พี่น้อง อากาศก็หนาวเนาะ โอ้ใส่กันนอกครับนะครับบ่ ที่ไปเอาเครื่องอยู่พุ่นแหละ นี่กับบ่มีเนาะ หนาวเนี่ยเออ แบนใส่ว่ารถ ในว่ารถมีอยู่ เดี๋ยวเขาสิออกไปนอกกันเนาะพี่น้องไป ไปบริษัทเนาะ อ่าบอกจนบ่เห็นทางเลยนะ จนบ่เห็นทางไปเลย เอออึบตื้อเลย นะเออหมอพี่น้อง จนบ่เห็นรถทางหน้า พุ่นน่ะ มั่วเป็นมั่วเลย ฮ้อนแล้วเนาะ ฝนตกซ้ำเลยโอ้ ฝนตกซ้ำมี ฮ้อนนะ คนพี่น้อง ฝนตกซ้ำซ้ำ หมอกลงเต็มทางเลยทางมาฝนอย่างเลย รถ คนบายเขามา มาลำบังเขา มาสาวยัง ฮะ เนาะทุกคน
เวียก
เตรียมแบบ ของเนาะ
วัดกับ บ่เอาเด็กมาไอ้ว่า
ฮะ
คือว่าอันนี้เด็กเมื่อปาใจ วัดบ่ทันเติม
บรรยากาศในงาน เดี๋ยวเราสิไปฝากเสียงเอาเนาะ คนหลาย
一天的假。
อยู่นี่ก็คือกันคือกันกับอยู่พุ่นแหละมื้อนี้ให้พักมื้อนึงคือกันเด้อให้น้องเขา
呃，
โดยโดยหัวหน้า
今天呢，这么多的人来这个地方来过这个节，呃，就是想跟你们，因为平时你们都在每一个基地里面，大家见面的时间都很少。
มื้อนี้เนาะก็เลยว่าถือโอกาสอันน่ะเป็นมื้ออันน่ะบุญบ้านแล้วแน่คันสิว่าแล้วเนาะบัดนี้เฮาแต่ละสวนหั่นปกติแม่นบ่ได้ค่อยได้เจอกันเนาะเวลาบ่ได้เจอกันบ่ได้พบบ่ได้พบเจอกันหั้นนะก็เลยว่าถือโอกาสมื้อนี้สิมาร่วมกันกับไอ้น้องนี่แหละ
หิวเข่าเลย
你们为金果的发展做了很多的事情，而且做的都很好。
อ่าแต่ละคนเฮานี่เพื่อให้บริษัทจินโกลาวเฮานี่ให้มา
同时呢，那个按照我们以前公司的规定，就是从今年开始，我们已经卖了好几千万了，啊，是不是？
对。
嗯，
เนาะ
多少啊？
七千万。
啊，已经卖了，这里已经卖了七千万了。
ในเวลาเดียวกันนั่นเนาะก็คือทางบริษัทเฮาเนี่ยริเริ่มขายทุเรียนในปีนี้เนาะน้อยเดียวปีนี้หันได้อยู่เจ็ดสิบกว่าล้าน นะ
我们每年卖出去的果，
นี่ขายแค่นี้
呃，土壤、气候是。
ตอนแม่เนาะพี่น้อง แน่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิไปพาทุกคนไปนั่งกินข้าว รวมเนี่ย
ไปแล้วสิไปก่อน ว่ากันว่าบ่กันกันใหม่ไป
คนมา
ไปไปนะ
อยู่บริษัทใหญ่เลยเนาะ คนใด จะได้
ยืนเก่าพุ่นแหละ
บ่ ยืน
นั่งรถ นั่งรถ ไปนั่งรถไปนั่งรถ ไปนะ นั่งรถ นั่ง นั่งรถนั่งรถ
เดี๋ยวมี ก็พี่น้องอยู่ครัวเนาะย่างหมูพี่น้อง ว้าว เบิ่งเด้อ ควันควัน ย่างเฮ็ดหยัง เบิ่งนี่หั่นหมูเนาะพี่น้อง
เอาไร
บรรยากาศในงานเนาะพี่น้อง มีผักมีหยังเนาะ ของ หลากหลายมีส้มตอกส้มตำเนาะเตรียม เนี่ย จะได้หัวหน้า งานเนาะ แปมบ่มีเนาะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศในงานเนาะเดี๋ยว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะบรรยากาศเฮามาร่วมกันอยู่บริษัทเนาะบริษัทสวนทุเรียนลาวพี่น้องลาวจีนเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแล้ว
คนก็บรรยากาศในงานก็คนหลายแฮงพี่น้องเดี๋ยวเฮาคลิปเฮาก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวหนอมขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยว บ๊ายบายทุกคนไป
ว่า
เอ็มหน้าเนาะ
ตอนไหน
บ่มีเนาะ
รอ
เดี๋ยวบ่าวหนอมขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ